คำเตือนหากแมวไม่สบายหรือว่ามีความผิดปกติใดๆอย่ามัวแต่รอคำตอบจากรายการนี้ให้รีบนำแมวของท่านพาส่งโรงพยาบาลด่วนทันทีช่วงพี่เส้าตอบเม้นมาเลยดีกว่าคำถามแรกตากล้องเคยให้พวกพี่ออกไปข้างนอกบ้างไหมครับผมสงสัยมากตอบผมทีปลอน่าจะติดตามช่องที่มาได้สัก2 ปีกว่าแล้วเมื่อก่อนก็เคยปล่อยให้เดินออกนอกบ้านนะครับจนกระทั่งมาเห็นแมวจรที่ชอบแวะเวียนมาอึฉี่ไว้ในบ้านบ้างอะไรบ้างตากล้องก็เลยกลัวว่าพวกพี่เนี่ยจะติดเชื้อโรคเอาได้เดี๋ยวนี้จะเน้นหาของเล่นมาเล่นกันในบ้านเอามากกว่านะลองร้องเพลงปูนิบอีปิให้ฟังหน่อยครับปลอขอให้รวยๆได้สิปูนิบอีปิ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 เจ็บเลยปูนิบอีปิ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 เกือบตายอยากทราบว่าถ้ามีเด็กเล็กในบ้านไปเหยียบตรงท้องของแมวที่กำลังตั้งท้องมันจะเกิดอะไรกับลูกในท้องไหมคะอันตรายนะสิครับไม่ว่าจะเป็นคนแมวหรือสัตว์อื่นๆที่กำลังตั้งท้องแล้วถูกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงก็มีสิทธิ์แท้งหรือมีอาการแทรกซ้อนได้ต้องระวังนะครับชอบความอ่านถูกทุกตัวอักษรของพี่เส้าจังเลยค่ะฮ่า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 บวกถ้าหนูจะถามหนูพิมพ์แบบผิดๆเพื่อให้พี่เส้าอ่านให้ฟังพิมพ์ถูกนะดีแล้วครับพี่ชอบให้น้องๆเนี่ยพิมพ์ถูกกันนะมันอ่านแล้วสบายตาสบายใจที่พี่อ่านออกเสียงทุกตัวถึงแม้จะพิมพ์ผิดเพราะพี่อยากให้เห็นว่าคำนี้ถ้าพิมพ์ออกมาแบบนี้จะออกเสียงแบบไหนเช่นคำว่านะค่ะเห็นไหมพอออกเสียงแล้วรู้เลยว่าผิดคราวหน้าจะได้แก้ไขกันไงแมวหนูเป็นแมว3สีแต่มันมีตา2สีสีเขียวก็ฟ้าสีเข้มๆจนแทบดูไม่ออกมันปกติไหมคะปกติครับไม่เป็นอะไรแมวที่บ้านหนู2ตัวมันชอบทะเลาะกันบ่อยมากเลยค่ะแล้วเวลามันเจอหน้ากันทีไรชอบติดกันทุกทีแต่บังเอิญพอดีมากเลยค่ะตอนที่หนูมาดูช่องพี่ตอนที่หยงชุนไปทำหมันพ่อหนูได้ฟังก็เลยกะจะพาไปทำสักหน่อยเพราะอารมณ์เกิดจากฮอร์โมนเพศพ่อเลยกะว่าจะพาไปทำหมันนะค่ะคืออยากจะบอกว่าขอบคุณรายการช่องพี่มากเลยค่ะที่ทั้งอธิบายและแนะนำให้เข้าใจค่ะปลอและทุกคนในช่องหมดเลยด้วยความยินดีครับผมดีใจจริงๆนะที่รายการของพี่เนี่ยมีประโยชน์กับน้องและกับทุกๆคนบ้างหวังว่าพี่เส้าตอบเม้นจะเป็นแหล่งข้อมูลสำหรับคนเลี้ยงแมวและคนอยากเลี้ยงแมวแบบนี้ไปนานๆนะครับเพราะงั้นสนับสนุนโดยการกดเข้ามาดูกันด้วยแหละหมาหนูก็ดื้อนะดื้อมากเลยกินไม่รู้จักอิ่มกินแต่ขนมข้าวไม่กินกินแต่เนื้อสัตว์ข้าวไม่กินน่าเบื่อจริงให้กินเยอะจนอ้วนไม่ชอบวิ่งหมาชอบนั่นรถบอกพี่แหละครับ <coughs> ครับหนูไม่ได้ดูนานเลยขอโทษนะคะไม่เอาไม่ยอมทำไมทิ้งกันไปอย่างนี้ล่ะเดี๋ยวลงโทษด้วยกันให้ดูคลิปย้อนหลังให้หมดเลยนี่อ่ะล้อเล่นว่างก็มาดูไม่ว่างก็ค่อยดูวันอื่นก็ได้นะทุกคนมีธุระส่วนตัวกันทั้งหมดแหละมีโรคอะไรที่แมวสามารถติดคนคนติดแมวได้บ้างคะช่วงนี้ไม่ค่อยสบายค่ะเลยต้องแยกนอนกับแมวก่อนจริงๆมีอยู่5อย่างด้วยกันนะครับ 1. โรคเชื้อราบนผิวหนัง 2. โรคท็อกโซพลาสโมซิส 3. โรคหอบหืดภูมิแพ้ 4. โรคติดเชื้อจากแผลเช่นโรคบาดทะยักและ 5. โรคพิษสุนัขบ้าแต่ถ้าเกิดฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าและบาดทะยักแล้วที่เหลือก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเพราะว่าไม่ได้ติดกันง่ายๆอย่างเช่นท็อกโซพลาสโมซิสเกิดจากเราเนี่ยไปสัมผัสขี้แมวและเอาเข้าปากถ้าเกิดไม่ได้ตั้งครรภ์ก็ไม่มีอันตรายเป็นขี้กากทายาก็หายพี่เส้าชอบยูทูบเบอร์คนไหนมากที่สุดคะปอลอและครอบครัวพี่เส้ากังฟูก็ต้องชอบดีเจพี่เส้ากระเพราทองพบแห่งช่อง Theycallmemeaow อยู่แล้วแหละอ้าวนั่นมันพี่เองนี่นะอยากทราบเคล็ดลับความหล่อพันปีของพี่เส้าค่ะปอลอรักทุกคนในช่องนี้ไม่รู้อ่ะเกิดมาก็หล่อเลยพี่ก็อยากรู้ว่าเคล็ดลับวิธีการหล่อน้อยลงเนี่ยมันเป็นยังไงแมวผมอายุ8เกือบ9เดือนทิ้งไว้ทั้งคืนมันจะอยู่ได้ไหมครับน้องควรวางอาหารน้ำไว้ให้ครบอยู่ในที่อบอุ่นปลอดภัยถ้าแค่ข้ามคืนก็อยู่ได้อยู่นะพี่เส้าคะพอดีแมวหนูอ่ะมันชอบอึตามพื้นอ่ะทั้งที่มีกระบะทรายอยู่นะซึ่งมันอึทุกวันเลยอ่ะพี่พอมีวิธีไหมคะหรือมันผิดปกติมากไหมคะแมวประมาณ5เดือนค่ะตอบหน่อยนะต้องฝึกให้เขาเนี่ยเข้ากระบะทรายเช่นเวลาเขาทำท่าจะเบ่งอึเนี่ยก็รีบยกเข้ากระบะทรายทันทีเลยคือตอนก่อนหนูกลัวแมวมากแต่ตอนนี้ก็ลดลงอยู่แต่ก็ไม่กล้าจับแมวอยู่ดีช่วยบอกวิธีให้หายกลัวแมวหน่อยปอลอยาวหน่อยความกลัวสิ่งต่างๆเขาเรียกว่า phobia นะครับ phobia บางคนก็หายหรือดีขึ้นได้โดยการฝึกอยู่ใกล้ชิดสิ่งนั้นบ่อยๆฝึกทุกวันก็พอช่วยได้นะลองจับขนแมวที่ร่วงบนพื้นดูก่อนผ่านไปก็ค่อยๆกระดึบกระดึบไปจับหางแต่ไปหางจนชินแล้วค่อยลองยื่นมือให้ดมอะไรแบบนี้ลองดูนะสู้ๆพี่สาวชอบฟังเพลงแนวไหนคะระหว่างลิบลอบหรือป๊อปคะตอบด้วยพี่น่ะไม่มีแนวเพลงเป็นพิเศษหรอกนะพี่ฟังได้หมดตอนนี้ก็สนใจลิบลอบมากเลยมันเป็นเพลงแนวไหนอ่ะทำไมหนูนอนกับแมวแล้วมันชอบน้ำลายไหลอะคะฮ่าฮ่าฮ่าปอลอติดตามมาเป็นปีแล้วค่ะแมวฝากมาบอกว่าน้องก็นอนน้ำลายไหลเหมือนกันนะแค่นอนแล้วก็ไม่รู้ตัวเท่านั้นเองแหละเอาน่ะไหลเป็นเพื่อนกันพี่แมวผมเป็นนิ่วแต่ตอนนี้หายดีแล้วมันยังโอกาสเป็นอยู่ไหมครับพี่ปอลอขอให้มีคนติดตาม 1,000 ล้านซับไวๆนะครับมีโอกาสกลับมาเป็นได้ถ้ายังกินดื่มแบบเดิมๆอยู่ถ้าสาเหตุมาจากแร่ธาตุตะกอนในน้ำแล้วยังกินน้ำเดิมอยู่ติดต่อเป็นเวลานานก็มีโอกาสเป็นอีกนะครับพี่สตอบเมนพี่ครับแมวผมมันทำหมันแล้วทำไมมันไปกับตัวเมียอยู่อะครับปอลอผมเลี้ยงแมว2ตัวตัวผู้1ตัวเมีย1ครับปอลอ2รักทุกคนในช่องนี้ครับทั้งพี่เส้ากังฟูหยงชุนซันไช่พี่ไอและพี่เป๋าเป้ยครับผมทุกคนน่ารักมากขอโทษที่พิมพ์ยาวนะครับหวังว่าพี่จะอ่านนะครับโอ้โหใจนายมันได้จริงๆอันเนี้ยพี่ไม่รู้อะแต่ที่มั่นใจได้เลยก็คือไม่มีลูกหลานออกมาให้น้องรับผิดชอบแน่นอนหายห่วงพี่เส้าคะคือแมวหนูชอบกินผักกระถิน มากๆเลยค่ะเวลาหนูกินหอยนางรมสดน้องชอบขึ้นมาแย่งก้านกระถินค่ะอยากทราบว่าแมวกินกระถินได้ไหมคะปอลอแต่หอยนางรมสดหนูไม่ยอมให้น้องกินนะคะตอบหน่อยนะและครอบครัว Theycallmemeaow ถูกต้องแล้วที่น้องไม่ให้แมวกินหอยนางรมเพราะเอนไซม์ในหอยนางรมเนี่ยสามารถทำลายไทอามินในแมวอาจส่งผลให้เกิดความผิดปกติของระบบประสาทได้ส่วนยอดกระถินเนี่ยเป็นพิษนะสารมิโมซินในยอดกระถินทุกชนิดเป็นพิษกับทั้งสัตว์กระเพาะเดี่ยวและสัตว์เคี้ยวเอื้องถ้าหากกินมากๆจะทำให้การย่อยอาหารของสัตว์ผิดปกติต่อมไทรอยด์โตคอหอยพอกและอาจถึงตายได้เลยทีเดียวสวัสดีค่ะพี่เส้าอยากถามว่าแมวสกอตติชที่นิสัยสงบไม่ค่อยเล่นนอกจากเกาและปล่อยเขานอนแล้วเราสามารถทำอะไรให้เขาผ่อนคลายได้อีกบ้างคะมีพี่ท่านหนึ่งเอาแมวมาฝากแล้วน้องไม่เล่นของเล่นเลยยื่นให้ก็เหมือนกลัวแต่ก็มาอ้อนให้เราเกาให้เราลูบตลอดปกติอยู่กับเจ้าของน้องก็ไม่สนใจเจ้าของไม่เล่นด้วยเหมือนกันปอลอหนูแพ้ขนแมวตั้งแต่เด็กมันแย่มากๆเลยค่ะหนูเป็นทาสแมวเอ็นดูแมวมากที่บ้านเลี้ยงแมวมาหลายรุ่นหลายตัวแล้วแต่พอย้ายบ้านมาอยู่กับสามีก็ไม่ได้พาแมวที่บ้านที่ต่างจังหวัดมาด้วยเลยสักตัวทั้งที่คิดถึงมากเพราะปกติเลี้ยงระบบเปิดเขาวิ่งเล่นสำรวจป่าเต็มที่จะพามาอยู่ห้องแคบๆที่กทมก็สงสารตอนนี้เลยตั้งแต่เอ็นดูแมวของคนอื่นแทนเสียดายมากที่แพ้ขนแมวแมวน่ารักขนาดนี้มุ่งแงไปยืมแมวน้องที่ทำงานสามีมากประจำ <laughs> ขอสันติสุขจงอยู่กับทาสแมวขอบคุณค่ะลองใช้ไม้เกาหลังของคนยื่นไปเกาน้องแทนดีไหมครับที่บ้านพี่มีอันนึงเอาไว้เกาเล่นเปลี่ยนบรรยากาศก็เพลินดีนะลองดูเผื่อเขาชอบก็หมดแล้วนะครับคำถามสำหรับวันนี้ส่วนใครนะครับมีคำถามที่โดนๆเด็ดๆก็อย่าลืมพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยที่ใต้คลิปนี้และอย่าลืมพิมพ์แฮชแท็กคำว่าพี่เส้าตอบเม้นด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ